มาต่อ อี พี นึงนะ เครื่องเมื่อตะกี้หมด นี่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ ไอ้นี่ดีเลิศโอ้สองหมื่นเนาะ <laughs> สองหมื่นเก้าพัน อ่าสองหมื่นเก้าพันนะนี่ สวย สีสวย อันนี้ก็มันหอยงวงช้าง เอ้ยใช่ปะไม่รู้นะ ประมาณนั้นแหละ หนึ่งชิ้นแปดร้อยเยนนะ
刺身どうですか？
ซาซิมิอ่า
うん、刺身。これ、Japanese 北海道。
อ่าฮอกไกโด
うん、 fresh。
fresh อะ
Fresh。
how much how much
あ、なんぼ？一個一個。一個三千。
อ๋อซังเยนสามพันเยนน่าจะสามพันเยน
安いよ。
อ๋ออาริกาโตอาริกาโตไอไอ
安い。そう。
how much อะ
だい one piece 三千
ซังเยน
三千
สามพันเยน
三千
สามพันเยนก็สามสิบเหรียญ
one piece one piece one piece。
ไอ้นี่เซเซซามิเซซามิอ่าสามพันเยนเป็นกุ้งกุ้งมังกร
さ、さ、刺身で。
อืมตัวนี้มันเนี่ยอยากกินไหมคุณแล้วแล้วคุณลองหยิบขึ้นมาดูสิ
これ。
ไอโอเคก็สองพันแปดสองพันแปดเนี่ยอ่า catfish discount sashimi yeah cheap discount I ask I asking for reduce the price a little bit อ่าเอาหัวเอาหัวไปต้มซุปอาริกาโตเซมาสตาอันนี้ก็อุดหนุนอ่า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 อันนี้ลดราคาละขาปูมั้งเนี่ยแซลมอนก็ทั่วๆไปพื้นๆอ่ะอันนี้มัน สองพัน นี่ก็เป็นตลาดด้านนอกนะเพื่อนๆ เป็นตลาดด้านนอก ผมมาให้ดูอีกตัวหนึ่งนะ สองพันห้าร้อย มันมีอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ พันสามร้อยเยน คุณเปีย เนี่ย พันสามร้อยยี่สิบเยน ไอไอตัวข้างล่างเนี่ย ไอ้นั่นคือรวมมิตรเลยนะ รวมทุกอย่างเลย น่าสนนะ นี่เมนูมันอยู่ข้างหลังอีกเนี่ย อืม <laughs> ตัวนี้ <laughs> น่าสน ไอ้นี่พันแปดร้อยเยน ไอ้พันแปดร้อยเยนมันให้ชูโทโร่มั้งเนี่ย อ่า จ่ายเงินก่อนเนี่ยจ่ายเงิน แล้วก็สองแล้วก็มันก็จะนั่นให้สามร้อยห้าสิบเยน เออ มีการเลือกแบงก์อีกนะ แบงก์พันอ่าตัวข้างบนนะไม่เอา แต่เอาตัวข้างล่าง เห็นไหม งงเว้ย ไม่ใช่มีเงินแล้วจะกินได้นะ <laughs> ต้องใช้ความพยายาม
อ่าแล้วกดตรงไหนอ่ะอ๋อนี่ไง
เออเห็นไหม <laughs> แบงค์แบงค์ตัวอื่นไม่รับนะ ต้องแบงค์รับตัวนี้ตัวเดียว เนี่ย ตัวนี้ไม่รับ โอ้โห มีอย่างนี้ด้วยเหรอ นี่เดี๋ยวเรามาเรามานั่งกินนะฮะ ตอนนี้จะมาหาตลาด ไอหาที่นั่งด้านนอก คุณพี่จะถ่ายรูปตรงนี้ไหมเนี่ย ฮะ <laughs> เนี่ย เดี๋ยวเรามาเดินข้างนอก ข้างนอกก็ยังเปิดอยู่ ฮะ ว่านี่คือตลาดโอดะเนี่ย เนี่ย ตลาดโอดะน่าจะมีทุเรียน เข้าไปดูไหม ไปเข้าไปดูแป๊บหนึ่งไป <coughs> เพื่อเพื่อนๆนะ ก็ก่อนกินเนี่ย ผมก็ อ่า มาให้ดูราคาของนะฮะ ร้อยเก้าสิบแปดเยนก็ดีอยู่นะลูกหนึ่ง ไอเนี่ย เปิดร้านอาหารไทยได้เลย มาซื้อที่นี่ คนเปียระวังรถข้างหลัง อ่า ในสองร้อยห้าสิบแปดเยน โอ้โห ดูดิ ความสมบูรณ์ ยาวเลยนะเพื่อนๆ เนี่ย อืม เพื่อนๆ ถ้าอยากจะดู อี พี แรกนะ ผมเข้ามา อี พี แรกแล้วก็ อี พี นี่คือเป็นเป็นเครื่องอันที่สอง เพราะว่า อี พี อี พี แรกนี่ผม memory เต็มนะ เพื่อนๆ ก็ติดตามผมด้วยนะครับ ก็ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์อ่าสร้างสรรค์ขอบคุณมากเลยครับเพื่อนๆ ที่มาดูช่องผมนะครับ ช่องผมนี่เป็นช่องธรรมดาธรรมดา ไม่มีเสียงเพลงไม่มีอะไรทั้งสิ้น ถ่ายปุ๊บลงปั๊บ อ่า เอาเวลาส่วนใหญ่ก็จะไปกินไปเที่ยวนะฮะ ก็เวลาลองลงมาจะอ่ามาใส่เอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นก็ ก็คงอ่าไม่มีเวลานะ ต้องขอโทษด้วยนะ เนี่ย ราคาดีมากเลย คุณเปีย เนี่ย เห็ดเนี่ย เห็ดเนี่ยไปใส่หัวกุ้งอะดีไหมฮะ
ใส่ต้มยำเนี่ย
ต้มยำเหรอ ถ้าต้มยำนะ คุณต้องไปซื้อ ซื้อขวดต้มยำนะ
อ๋อแล้วคุณจะไปต้มซุปธรรมดาใช่ไหม
เออ ต้มซุปธรรมดา ต้มยำก็ดีนะ หัวหัว lobster เนี่ย ดูสิอันนี้อยู่ข้างบ้านแหละถ้างั้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่างกันอีกทีดีไหมเออ
ถ้าเอาก็เอาสิไม่ต้องมาเสียเวลาเดินกลับ
อืม
อันนี้เอาอันเดียวก็พอแล้วมั้ง
อันนี้ร้อยเก้าสิบแปดเยน
อันนี้อันเดียวพอแล้ว
ตัวเดียวกัน แต่นี่อันนี้กินจุกๆเลยอะเห็ดนะอร่อยเนี่ย อร่อยมาก ดูสิ เนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบแปดเยนจะเอาเหรอ เดี๋ยวค่อยมาเอาไป
ก็คุณจะเดิน
เดี๋ยวเราไปนั่งกินก่อน ใช่ไหม นั่งกินก่อนแล้วก็อาจจะเดินกลับไปที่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 พักแล้วก็เอาหัวเก็บเข้าตู้เย็น ก็คงคงเป็นลักษณะนั้นเพื่อนๆ โอ้ยนี่ก็น่ากินนะคุณเบียร์เนี่ย ดูดิ เนี่ย โอ้โหร้อยเก้าสิบแปดเยนเองมั้งเนี่ยร้อยร้อยเก้าสิบแปดเยน ที่นี่โคตรถูกว่ะเฮ้ย โอดะ โอดะดีกว่าโอเมดะนะไอ้ทาทาเมดะเพื่อนๆ อือหือเห็ดหน่อไม้อีกนะสามร้อยเก้าสิบแปดเยนที่อื่นขายห้าร้อยเยนนะดูดิ ของเขาน่ากินมากเลยเนี่ย ดูดิ นี่ เนี่ย ขิง อ่า อันนี้ข่าเจ็ดร้อยแปดสิบเยน อันนี้มันต้มยำกุ้งได้ ต้มยำกุ้งนะ ถ้าอยู่ต่างประเทศนะ ซื้อแนะนำให้เป็นขวด ง่ายๆ อ่า สตรอเบอรี่ โอ้ ราคาโคตรดีเลยอ่ะ ดีงามเลย สามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบแปดเยน สตรอเบอรี่ เดี๋ยวอาจจะไปนั่งกินเสร็จแล้วก็ผมก็จะ อ่า เอ้ย สามร้อยเจ็ดสิบแปดเยนเอง ราคาดีงามมากเลยเพื่อนๆ ทุเรียนน่าจะมีมั้ง เดี๋ยวขอดูสิ จะมีไหม นี่ โอ้โห โคตรเลยเนี่ย ดูดิ โคตรต้นหอม เมลอน โอ้โห คุณเปียโคตรถูกเลยอะไซมัสคัสตั้งแต่ดูมานะ
ไม่ใช่อ่ะ
ฮะ <coughs> หกร้อยแปดสิบเยน นี่หกร้อยแปดสิบเยน โอ้ นี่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  ราคาดีงามเพื่อนเพื่อน ราคาดีเลิศ โอ้โห คุณเปียเมลอน มีกีวีด้วยนะโหนเมลอน อันนี้เอาหอมหวาน สองพันเก้าร้อยแปดสิบเยน สองพันเก้าร้อยแปดไอ้สองพันเก้าร้อยเก้าร้อยเยนมั้ง เออ แอปเปิล แอปเปิลทั่วๆไป โอ้จ้ะ เออ มัน มันนี่หวานเลย หวานมาก ไปคุณเบียร์เราว่าข้างในมีเพียบเลยนะ เอาไว้ เดี๋ยวไปนั่งกินก่อนไป ไปนั่งกินก่อน อืม อ่า ที่นั่งกินสุดฮิต แต่ไปนั่งข้างนอกไหม แล้วนั่งข้างใน ฮะ
มีที่นั่ง
ไปดู ไปดูก่อนสิ หรือว่าคุณต้องไป ไปยืนจอง จองคิวก่อนไป อ่า ด้านในอ่ะ เรามานั่งหาข้างนอกกินดีกว่า อากาศสดชื่น โอ้โห ที่นี่เดินทั้งวันก็ นี่ข้าง ข้างในปิดนะ แต่ข้างนอกเขาก็ยังเปิดอยู่นะ คุณเปีย เนี่ย ดูสิ เนี่ย โอเค
อย่าไปไปฝั่งนู้น
ได้ที่นั่งยืนกินแล้วเพื่อนๆ How much you buy this one?
Uh,
One thousand.
all of this two thousand five.
Two thousand five. My one, this one, one thousand. Come down to five hundred yen. <laughs> You know when you get first entrance, the first one,
Uh huh.
right hand side.
Ah, first store, right?
Yeah. ไอ้ยา tomorrow ละ tomorrow. Tomorrow. <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ภารกิจก็คือว่าเหลืออยู่ที่ว่าเรา เราจะมา เราจะมาแกะนะเพื่อนๆ
ด้วย
Oh yeah.
What's the word?
<laughs>
We have no, we have no
Tomorrow, tomorrow, tomorrow.
You're not coming back already.
Not coming back.
<laughs>
Uh, next time lah, next time, next time.
There's no sauce also.
This, this, this crayfish, crayfish meat, the whole, the, the king lobster, you know.
You Malaysia?
No, Singapore.
Uh, Singapore.
Singapore, yeah.
We love Singapore. We love Musang King.
Durian, durian.
Uh, durian, durian.
Musaki Malaysia.
Yeah, yeah.
Malaysia.
ไอ้ยา
Where you all from?
Melbourne.
Australia, Australia.
Okay, okay. You try the half the
นี่เห็นไหมเพื่อนๆ ชิ้นเบลเลอร์เลยเนี่ย ไอ้นี่กิน อ่า ไอ้นี่เป็น เป็น เป็นเนื้อ เนื้อ อ่า ก็เรียกว่า lobster ใช่ไหม อะไรนะ
Crayfish.
อ่า crayfish
Why is I'm a pirate?
<coughs>
You will buy a drink for sure. I will buy now. Oh, this is hard. I feel very You yeah. Let me go again. You want anything? You buy?
มาม่ามีผ้าเปียกมาไหมเนี่ย
อ่ะ เอามา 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 เดี๋ยวให้
ไปไปมามาม่าไปอาบ
ฮะ
เช็ดมือก่อนแล้วก็กลับมา โอเค
ได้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 
แกะอันนี้เรียบร้อยก่อน
เออ
Finish it and then I can go.
They also got a shop selling I think they left. Yeah, everything is
คุณเปีย คุณเปียมี stick อยู่ใช่ไหม
เอ้ย
stick
สเต็กอะไร
เอ่อ stick camera
เซลฟี่เหรอ
เออ
เดี๋ยวฉันไปฉันไปล้างมือ
โอเค โอเค
โชว์
ฮะ อันนี้คือ ไอ้ตั้งไว้ข้างล่างก่อนนะ
เดี๋ยวอันนี้หัวมัน
อันนี้หัวปลา
เออไว้
Seashell.
คุณเปียเดี๋ยว เดี๋ยวคุณ คุณไปล้างในห้องน้ำก่อนนะ เออ เออ เออ
Time is getting his drink hot.
เดี๋ยวนะ โอเค อาริกาโต
Everything feels a bit cold. Not like hard eh, not soft. Yeah. See the nature of I don't think so eh.
I think this one is not bad.
ฮะ ล้างเรียบร้อยนะเอาเอานั่นมาให้ฉันไอ้ขามันน่ะ
For you to what you can see. You can see lah. But I think usually it's done. Can try lah, try. You want more? I can stack it.
ฮะ
This middle one.
เอาหัวนี่มาตั้งด้วยคุณเปียไอหัวนี่หยิบมาตั้งตั้งอยู่บนโต๊ะเออคุณเปียจับหน่อยดิจับถุงนี่นี่มันนี่มันชัยอยู่อ่ะอันนี้นี่เออได้เห็นอยู่นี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 ่ตั้งไหมเออ <laughs> นี่ให้เพื่อนให้ดูหัวนะอันนี้ก็เป็นเนื้อมันก็ไม่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะคิดว่าน่าจะเป็นตัวเล็กอยู่เป็นไงบ้างอร่อยฮะหัวกุ้งมันอร่อยฮะ
Understandable.
เนี่ยเออเขาเรียกว่าอะไร
The prawns also.
มีอ่าไข่มันใช่ป่ะเออ
The prawn okay. The prawn,
ใช่ไหม
prawn I think it's okay. Eh.
อาจจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคุณเปียคุณเปียชิมน่ะเนื้อเนื้อมันหน่อยที่เป็นไงบ้างเนื้อมันอ่ะเออ
Okay, it's done. Yeah.
อ่ะเป็นไงบ้าง
Who's who's does this belong to?
ฮะ อร่อยใช่ไหมโอเคเพื่อนๆผมจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะ
Me, you can try lah.
ก็นี่คือบรรยากาศรอบนอกนะเพื่อนๆที่คนเขามานั่งกินกันนะเออเดี๋ยวเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆ